สายพันธุ์สุขนิยม
ทำงาน
เป็นสายพันธุ์ที่ทำงานบนพื้นฐานของความสุข ส่วนตัว
ลดราคา อันนี้
คุณส้มคุณบูม วันพุธนี้ผมฝากรับบีฟจากลูกค้าใหม่แทนผมที พอดีผมติดประชุมด่วนที่ฮ่องกง
มองเห็นโอกาสใหม่ๆเป็นภาระ
งานเก่าก็ยังไม่เสร็จ งานใหม่ก็มาอีก โบนัสก็ไม่ขึ้นโว้ย <coughs> ช่วงนี้ไม่ค่อยสบายอะค่ะบอส นี่ติดนัดหมอด้วยนะคะ หมอคนนี้คิวยากมาก
ไม่เป็นไรค่ะบอส เดี๋ยวบูมไปคนเดียวก็ได้ค่ะ
ดีครับคุณบูม ถ้างั้นผมฝากคุณดูด้วยนะ
ฝากด้วยนะจ๊ะ
ได้จ้า
นี่ดีกว่า ดีสิบสาม แดงเวอร์
ทำงานไปวันๆไม่สนความก้าวหน้า
เรียกทรัพย์นะลูก เฮงเฮง
ฮัลโหลทุกคนครับ บริษัทกำลังจะจัดอบรมภาษาจีนเบื้องต้นฟรีให้กับพนักงานหลังเลิกงาน หากใครสนใจเนี่ยลงชื่อที่ผมได้เลยนะ
สนใจค่ะ
ภาษาจีน เรียกมาทำไมอะพูดภาษาไทยให้รู้เรื่องก่อนไหมคะบอส ลูกค้าคนไทยทั้งนั้นเลย เสียเวลา ว่าไม่เข้าใจ
ลงได้ค่ะ
ทางนู้นด้วยนะครับ
ทางนู้นค่ะ
มองการพัฒนาเป็นเรื่องไม่จำเป็น
เราก็มาทำงานตรงเวลานะ ไม่เคยกลับก่อนด้วย ไม่ไม่ได้เลื่อนขั้นน่ะ บอสลำเอียง
คนพันนี้จึงมักจะหยุดอยู่กับที่และทำได้แค่มองเพื่อนร่วมงานก้าวไปข้างหน้า
พอใช่ไหม โอ้ยไหวโอ้ยไหว หูฟังลด ห้าสิบเปอร์เซ็นต์
พี่ส้มครับพี่ส้มครับพอดีผมต้องส่งงานหัวหน้าแล้วครับตอนนี้รอข้อมูลจากพี่ส้มอยู่ครับผม
ยังไม่เสร็จอะแต่พี่ว่าต้องงีบนิดนึงแล้วนะ ผลวิจัยบอกว่าการนอนตอนบ่าย จะทำให้ประสิทธิภาพในการทำงานเพิ่มขึ้น รู้ไหมเนี่ย ไม่รู้ บอสรอได้ วันนี้ไม่เสร็จ พรุ่งนี้ก็เสร็จ บาย
ด้วยความนิยมสุขมักทำให้ลืมไปว่า ชีวิตที่หยุดอยู่กับที่นั้น มันคือการเดินถอยหลัง แบบไม่ต้องออกแรงให้เหนื่อย นั่นเอง
และคนพันนี้ ถูกไวรัส X ทำให้เชื่อว่า จะทำงานไงก็ได้ เพราะไงก็ได้เงินเดือน หวังว่าพวกคุณคงไม่เป็นแบบนี้นะ